สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับเนลเกอร์ก็จะมาแจกแจงครับตารางการแข่งขันนะครับวอลเลย์บอลญี่ปุ่นนะครับในถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดินีนะครับแน่นอนว่าทีมสาวไทยของเรานะครับลงแข่งขันกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้เกอร์มาแจกแจงตารางครับว่าทีมไหนแข่งเวลาไหนเข้ารอบไปมีโอกาสเจอใครและทีมไหนมีโอกาสจะคว้าแชมป์วันนี้จัดหนักจัดเต็มแบ่งสายบอกสายกันแบบชัดเจนเลยว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่พวกเราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ก็ดุเดือดพอสมควรเลยนะครับกับรายการถ้วยสมเด็จพระจักรพรรดินีนะครับแน่นอนว่าสาวไทยของเรานะครับก็ทำการแข่งขันกันมากมายหลายคนเลยทีเดียวนะครับและวันนี้นะครับก็มีการแข่งขันหลากหลายคู่เลยทีเดียวครับเพื่อนๆเดี๋ยวโอ๊กจะไล่เรียงไปเลยนะครับว่ามีคู่ไหนแข่งขันกันกี่โมงบ้างนะครับปึ้งโอ้โหต้องบอกว่ามาเป็นตารางกันแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆมองที่มุมซ้ายก่อนครับเดี๋ยวโอ๊กจะขยายให้นะครับมองที่มุมซ้ายบนเลยนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket ครับจะเจอกับทางด้านของมหาวิทยาลัยซึคุบะนะครับ เอ็น อี ซี Red Rocket เจอกับมหาวิทยาลัยซึคุบะแข่งขันกันเวลา แปดโมงเช้าของวันนี้นะครับใครไหวเนี่ยก็เรียกได้ว่าติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับ เอ็น อี ซี Red Rocket นะครับส่วนโอ๊กเว้นไว้คู่หนึ่งที่จะไม่ไลฟ์ครับเพราะว่า แปดโมงไลฟ์ไม่ไหวจริงๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาแบบว่าไปวูบกลางไลฟ์อะไรแบบนี้นะครับก็ เอ็น อี ซี นะแข่ง แปดโมงเช้านะครับเพื่อนๆและแน่นอนครับผู้ชนะระหว่าง เอ็น อี ซี Red Rocket กับมหาวิทยาลัยซึคุบะนะครับจะไปเจอผู้ชนะระหว่างโอกายาม่าซีเกานะครับกับทางด้านของโทเลนะครับเพื่อนๆอ่ะส่วนเรื่องเวลาเนี่ยแอดขออนุญาตบอกแค่คู่ที่มีนักกีฬาไทยก็แล้วกันนะครับอ่ะ เอ็น อี ซี ไปคู่แรกนะเวลา แปดโมงเช้านะครับส่วนทางด้านของอีกสายล่างนะครับสายล่างแต่ว่าก็อยู่ในฝั่งซ้ายเหมือนกันนะครับนั่นก็คือทางด้านของอารันมาเร่ครับจะลงแข่งขันครับเจอกับทางด้านของเดนโซครับเพื่อนๆอ่าอารันมาเร่เจอเดนโซนะครับทีมของยูฟ่าจะแข่งขันกันเวลาเที่ยงครับเพื่อนๆอ่ะตามนี้นะอารันมาเร่นะครับกับทางด้านของเดนโซเนี่ยจะแข่งขันกันเวลาเที่ยงนะครับก็คู่นี้แอดจะไลฟ์สดบรรยายเหมือนเดิมนะครับก็จะเข้ารายการสัก สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านะครับเพื่อนๆแล้วแน่นอนครับคู่นี้จบนะครับคู่อารันมาเล่กับเดนโซจบเนี่ยก็จะไปเป็นการแข่งขันระหว่างคู่ฮิเมจิครับกับทางด้านของคาริยะของเตยครับฮิเมจิแน่นอนว่าเป็นทีมของบุ๋มบิ๋มนะครับส่วนคาริยะเนี่ยเป็นทีมของเตยซึ่งจะแข่งขันกันนะครับเวลาบ่ายสองโดยประมาณนะครับเพื่อนๆที่โอ๊กต้องบอกว่าโดยประมาณเนี่ยคือต้องดูผลด้วยว่า คู่แรกแข่งกันจบกี่โมงนะครับลดหลั่นลงมาอะไรแบบนี้มันอาจจะมีการเหลื่อมอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราว่ากันแต่ว่าตีต่างไว้สักประมาณบ่ายสองนะครับเพื่อนๆฮิเมจิบ่ายสองอารันมาเล่เที่ยง เอ็น อี ซี แปดโมงนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ้าวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนิดนึงนะครับอีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวาเนี่ยเพื่อนๆก็ไปดูข้างบนก่อนเลยนะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างไซตามะครับกับมหาวิทยาลัยโอยามะนะครับเพื่อนๆอ้าวก็คู่นี้แข่งกันไปอ่ะเราเราไม่ว่ากันไม่มีนักกีฬาไทยนะครับแล้วก็จะมีคู่แข่งระหว่างคุโรเบะกับทางด้านของฮิซามิสึสปริงนะครับคู่นี้ใครชนะก็จะไปเจอผู้ชนะระหว่างไซตามะกับมหาวิทยาลัยอาโอยามะนะครับเพื่อนๆดูตรงสายข้างล่างนิดนึงครับสายข้างล่างฝั่งขวานะครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่าง พี เอฟ ยู Blue Cat ครับกับทางด้านของ เอส จี โม ครับอ่า พี เอฟ ยู เนี่ยจะแข่งเที่ยงนะครับเพื่อนๆ เวลาตรงกับยูฟ่าแน่นอนครับโอเกอร์ก็จะอัปเดตผลสกอร์สองคู่เหมือนเดิมนะครับก็คือคู่ยูฟ่าอารันมาเล่แล้วก็คู่ พี เอฟ ยู Blue Cat นะครับจะเจอกับเอสกิโมโอ๊กว่ามีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะ พี เอฟ ยู Blue Cat น่าจะมีความหนักหน่วงพอสมควรแต่ว่าก็ไม่ได้ห่างกันมากครับบอกว่า พี เอฟ ยู Blue Cat มีลุ้นที่จะชนะได้เหมือนกันนะครับส่วนข้างล่างสุดเลยครับเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของโอซาก้านะครับจะเจอกับมหาวิทยาลัย พละศึกษาสตรีโตเกียวนะครับก็ เจ ที นั่นแหละเพื่อนๆเจอกับมหาวิทยาลัยพละศึกษาสตรีโตเกียวก็ดุเดือดเลือดพล่านกันไปนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับในเรื่องของตารางการแข่งขันนะครับเพื่อนๆคู่ที่น่าสนใจโอ๊กมองว่าก็คงจะเป็นฮิเมจิกับทางด้านของคาริยะแหละครับเพื่อนๆคู่นี้โอ๊กว่ามีความสูสีนะจริงๆก็ฮิเมจิดูเหนือกว่าแต่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคาริยะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนโอ๊กว่าคู่นี้ไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะมีพลิกหรืออาจจะเป็นฮิเมจิชนะไปแบบสบายๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับและอีกคู่หนึ่งก็อารันมาเล่เจอกับเดนโซคู่นี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับเราเชียร์อารันมาเล่เต็มที่อยู่แล้วนะครับว่าเป็นทีมของยูฟ่าเอาให้ล้มเดนโซให้ได้ถ้าล้มเดนโซได้เนี่ยในรอบต่อไปเนี่ยมีโอกาสเจอกับฮิเมจิหรือไม่ก็คาริยะเลยนะครับส่วน เอ็น อี ซี Red Rocket โอกว่าด้วยชื่อชั้นของ เอ็น อี ซี นะครับน่าจะเหนือกว่าทางด้านของมหาวิทยาลัยซึคุบะอยู่พอสมควรโอ๊กเชื่อว่า เอ็น อี ซี Red Rocket ผ่านได้นะครับเพื่อนๆซึ่งแน่นอนครับถ้าเรามองในมุมรวมณตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าคู่ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ทางฝั่งของ เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยจะเจอกับทางด้านของฮิเมจินะครับถ้ามาตามนัดด้วยกันทั้งคู่นะก็อาจจะชนกันในรอบรองนะครับซึ่งเราก็อาจจะได้เห็นนะครับบุ๋มบิ๋มเพียวๆได้ฟัดกันในรอบรองนะครับแต่ว่าทางสายข้างบนเนี่ยโอ๊กไม่ค่อยเป็นห่วงสักเท่าไหร่นะโอ๊กว่าทางฝั่งของ เอ็น อี ซี เนี่ยน่าจะไปที่รอบรองได้แต่ที่น่าห่วงคือฝั่งฮิเมจิครับเพราะว่าอาจจะไปเจอกระดูกชิ้นโต อย่างทางฝั่งของเดนโซในรอบแปดโอ๊กว่าอันเนี้ยฮิเมจิจะเหนื่อยนะครับทางด้านฝั่งซ้ายของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวกันที่สนุกนะครับเอาเป็นว่ารอบรองในฝันของเรานะครับก็คงจะเป็นการเจอกันระหว่าง เอ็น อี ซี Red Rocket กับฮิเมจิหรือไม่ก็เป็น เอ็น อี ซี กับทีมไหนก็ได้ที่มีนักกีฬาไทยนะครับไม่ว่าจะอารันมาเล่หรือคาริยะได้หมดเลยครับเพื่อนๆส่วนฝั่งขวาครับหนึ่งเดียวที่มีนักกีฬาไทยของเราเลยครับนั่นก็คือทางด้านของ พี เอฟ ยู Blue Cat นะก็มีนักกีฬาไทยของเราด้วยกันสองคนเอาเป็นว่า พี เอฟ ยู เนี่ยค่อยๆไปทีละขั้นผ่านเอสกิโมให้ได้แต่ผ่านเอสกิโมได้เนี่ยรอบต่อไปก็มีโอกาสเจอกับโอซาก้าหรือ เจ ที เนี่ยก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควรนะครับ พี เอฟ ยู ถือว่าเจองานที่แข็งมากๆนะครับซึ่งสายทางฝั่งขวาเนี่ยโอ๊กมองว่าในรอบรองชนะเลิศมีโอกาสจะเป็นการเจอกันระหว่างทางด้านของโอซาก้ากับทางด้านของไซตามะ มีความเป็นไปได้หรืออาจจะเป็นที่ซามิสึสปริงก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้โอ๊กว่ามันก็น่าจะหนักหน่วงกันพอสมควรเพราะว่าในตอนนี้ทีมใหญ่มีด้วยกันหลายทีมแล้วก็แพ้ชนะกันได้หมดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะดุเดือดนะครับระหว่างโอซาก้ากับทางด้านของไซตามะถ้าได้ไปเจอกันรอบรองจริงๆนะครับส่วนรอบชิงก็อย่างว่าครับยังมองไม่ออกเหมือนกันนะครับซึ่งโอ๊กมองว่า ยังมองไม่ออกนะครับแต่ถ้าเราจะให้มองใครที่ได้มีโอกาสชิงมากที่สุดแน่ๆว่ากันตามผลงานเนี่ยโอ๊กมองว่าโอซาก้ามีโอกาสมากในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผลงานค่อนข้างคงเส้นคงวาแล้วก็มีความลงตัวมีความกระฉับกระเฉงชัดเจนพอสมควรในระบบวิธีการเล่นนะครับส่วนทางฝั่งซ้ายเนี่ย โอ้โหก็มีแคนดิเดตด้วยกันหลายทีมนะโอ๊กว่าก็น่าจะมี เอ็น อี ซี Red Rocket มีทางฝั่งของฮิเมจิเดนโซอ่ะโทเลก็คงจะประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวรอดูว่าเป็นอย่างไรกันนะครับเพื่อนๆอ่ะและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับวิเคราะห์กันแบบจัดหนักจัดเต็มเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ